มีที่ไหนให้ไม่ได้นอกจากเก๋ครับ สวัสดีครับวันนี้มาแบบหล่อๆเข้มๆนะครับผมกับเจ้าตัว Everest Titanium สี่คูณสี่นะครับโอ้ ครับวันนี้นะครับก็ มีโปรดีๆมาให้อีกแล้วนะครับ มาพร้อมกับชุดแต่งนะครับผมมาพร้อมกับโปรส่วนลดนะครับผมหรือจะเป็นโปรดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับเก๋จัดให้นะครับใน อี พี นี้เท่านั้นนะครับในเดือนนี้นะครับผม เขาเรียกว่าเดือนแห่งความรักนะครับผม ก็ท่านไหนที่ลูกค้าท่านไหนที่ยังไม่มีรถนะครับหรือว่าอยากได้รถเจ็ดที่นั่งหรือว่ารถครอบครัวที่แบบว่าตอบโจทย์สุดและสมรรถนะสูงนะครับต้องนี่เลยเจ้าหมี Everest นะ Everest อ่าโทษทีครับ Everest มีหลายตัวนะครับ Everest มีหลายตัว ราคาก็แตกต่างกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะพูดถึงเจ้าตัว Everest Titanium นะครับผมตัวนี้เป็นตัวไทเทเนียมขับสี่นะครับ มันจะมีขับสี่และขับสองนะครับผมตัวนี้เป็นขับสี่นะครับผมขับสี่เนี่ยครับราคา หนึ่งล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับผมโปรโมชั่นสุดพิเศษเลยนะครับราคาหนึ่งล้านเก้าแสนนะครับผมรับฟรีชุดนี้ไปเลยนะครับหนึ่งล้านเก้าแสนแล้วก็ฟรีชุดนี้นะครับผมหรืออยากได้ อย่างอื่นเพิ่มเติมก็โทรเข้ามาได้ครับ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ สี่ เก้า สี่ ห้า สาม สามนะครับมาดูกันดีกว่าว่าโปรเนี้ยผมให้อะไรบ้างนะครับผมหนึ่งล้านเก้าแสนได้อะไรบ้างนะครับผมแน่นอนครับชุดแต่งที่มากหน้าคุ้นตากันดีนะครับจะเป็นชุดแต่งวิกเตอร์นะครับผมก็แจกชุดแต่งวิกเตอร์นะครับมันมีหลายแบบนะครับกระจังหน้าก็มีหลายแบบหลายสีนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบสีดำเงาหรือดำด้านนะครับผมสีดำเงาเนี่ยครับมันทำให้รถดูมีมิติแล้วก็ดูเด่นขึ้นนะครับผมตัวนี้นะครับรถทำสีแบบพิเศษนะ เป็นแรปสีเทานะครับผมเป็นเทาแบบเทาด้านนะครับสีเทามีสองแบบนะครับเป็นเทาด้านแล้วก็เทาแบบเงาเงานะก็แล้วแต่ความชอบของคนนะครับ แล้วแต่ความชอบของลูกค้าแต่ลูกค้าท่านนี้ครับขอเป็นแบบสีดำเงาตัดกับเทาด้านดีกว่าอะไรเงี้ยครับเราก็จัดแบบนี้มาให้นะครับผม ครับมาดูกันชุดแต่งเพิ่มเติมนะครับผมตัวนี้นะครับมีอักษร Everest มาให้นะครับฝากระโปรงอักษร Everest นะครับผมกระจังตัวนี้นะครับก็จะเป็นกระจังที่มีไฟทับทิมด้วยนะครับอันนี้เป็นสีขาวนะครับแล้วแต่ลูกค้าเลือกนะสีฟ้าสีส้มสีแดงได้นะครับผม ม้าสีทองนะครับเป็นม้าสีทองนะครับผม ไฟนะครับไฟของเจ้าตัว ไทเทเนียมสี่คูณสี่นะครับจะเป็นไฟ Matrix แอล อี ดี นะครับผมไฟ Matrix แอล อี ดี ข้อดี มีเยอะมากเลยนะครับ ไฟ Matrix แอล อี ดี เนี่ยครับ มันจะเพิ่มแสงนะครับผมเพิ่มความเข้มของแสงนะครับใน ขณะที่ลูกค้าขับรถ มีที่มืดมืดแบบมืดสนิทนะครับ เขาจะเป็นไฟที่แบบเพิ่มแสงให้เราอัตโนมัตินะครับหรือจะมีรถข้างหนึ่งสวนเข้ามาเนี่ยครับไฟอีกข้างเขาก็จะ drop ลงครับเขาจะมาเพิ่มแสงอีกข้างหนึ่งแทนนี้นะครับก็ถือว่าตอบโจทย์กับไฟที่ Matrix แอล อี ดี ที่เขาเรียกว่าไฟอัจฉริยะนั่นเองนะครับผมพูดถึงเรื่องไฟกันแล้วนะครับมาดูด้านล่างเขานิดนึงครับด้านล่างตัวกันชนของเจ้าตัว อ่าวิกเตอร์ก็จะมีหลายสีให้เลือกนะครับผมก็เหมือนเคยครับ ลูกค้าขอเป็นสีดำดำเงาแล้วก็ตัดกับสีเทานะครับ ก็ดูเด่นขึ้นมานะครับรถก็ดูสวยงามนะครับผมมีลูกเล่นเยอะนะครับในเจ้าตัว ไทเทเนียมนะครับผมไม่ว่าจะเป็นไทเทเนียมขับสองและขับสี่นะครับฟังก์ชันมาครบนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเตือนกันชนด้านหน้าเตือนกันชนด้านหลังนะครับผมตัวรักษาระยะห่างก็มีให้นะครับ Adaptive Cruise Control นะครับผมแล้วก็ Lane Keeping นะครับผมมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับถือว่าตอบโจทย์สุดในรถ เอส ยู วี ในท้องถนนนะราคาแค่ล้านเก้าเนี่ยครับได้ครบขนาดนี้นะครับมาพร้อมกับ สลูปมาให้ด้วยนะตัวนี้นะครับ ตัวนี้ครับแต่งแล้วนะครับมันดูสวยงามนะ แต่งแล้วดูสวยงามนะครับผมล้อลูกค้ายังใส่ล้อเดิมอยู่นะครับลูกค้าบอกว่าผมขอเป็นล้อเดิมยางเดิมดีกว่าขับแล้วนุ่มเงียบนะครับผมได้ใช้เขาเรียกว่าใช้การใช้งานมันยาวขึ้นนะครับผมเพราะว่ามันเป็นยางเดิมๆจากโรงงานเลยเป็นยางที่ได้ทดลองความเร็วแล้วก็การเกาะถนนมาแล้วนะครับฟอร์ดเขาถึงใส่รุ่นนี้มาให้นะครับอขอมาพูดถึงเรื่องสเปคยางเดิมๆจากโรงงานหน่อยนึงครับผมตัวนี้เป็นยางกู๊ดเยียร์นะครับเป็นยางกู๊ดเยียร์ สเปคหน้ายางเขาเนี่ยครับจะเป็นสองห้าห้าครับหน้ายางนะครับหน้ายางนี้นะครับผมแก้มยางคือตรงนี้นะครับห้าสิบห้านะครับ R ก็คือตัว รัศมีของล้อนะครับเป็นล้อแม็กขอบยี่สิบนะครับผมมาจากเดิมๆของโรงงานเลยนะครับผมตัวนี้เขาได้ทดสอบแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นความเร็วนะครับหรือว่าการเกาะถนนเข้าโค้งเนี่ยครับเขาเลยเลือกยางตัวนี้มาให้นะครับแล้วก็รีดน้ำได้ดีนะเงียบด้วยนะครับผมก็ลองหลายๆแบบนะครับเผื่อลูกค้าแบบอยากได้ยางเดิมไปใช้งานก่อนสัก สี่ห้า ปีก็ใช้ไปก่อนนะครับผมเผื่อแบบสัก สี่ห้า ปีเปลี่ยนแล้วก็สามารถเปลี่ยนลายล้อแม็กได้นะครับก็ขึ้นอยู่กับความชอบนะครับหรือจะใส่ล้อแม็กใหม่แล้วก็ยางเดิมก็ได้นะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะครับผมโอเคครับเรามาดู ตัวที่เขาแต่งเพิ่มเติมมานิดนึง เนี่ยครับเขาเรียกว่าไฟที่มันเป็นแคป แอล อี ดี นะครับผมตัวนี้ก็ เพิ่มความเขาเรียกว่าเพิ่มความมีมิติของตัวรถขึ้นมานะครับผมเป็นไฟ สีอ่าเป็นไฟสีจริงๆมันก็เลือกสีได้อย่างที่ที่บอกนะครับมันจะเป็นสีส้มแล้วก็สีม่วงสีแดงก็ได้นะเลือกได้นะครับผม ตัวนี้นะครับผมไทเทเนียมสี่คูณสี่นะครับเขาก็จะแต่งแบบ ไม่ไม่ได้แต่งเยอะนะโปรนี้ที่ผมจัดให้ก็ราคาอ่าล้านเก้าแสนฟรีชุดแต่งแบบนี้นะครับฟรีชุดแต่งแบบนี้เลยนะครับผมฟิล์มก็สามารถเลือกได้เช่นกันนะครับฟิล์มจะเป็นฟิล์มเซรามิกอย่างดีนะครับผมฟิล์มเซรามิกตัวนี้ก็เลือกเปอร์เซ็นต์ติดได้นะครับเดี๋ยวไปดู signature อีกอันหนึ่งข้างหลังเดี๋ยวผมพาไปดู ไฟตัวนี้นะครับ ไฟเบรกของเขาเนี่ยอ่าเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะครับไฟเบรก ไฟเบรกหรือว่าไฟเวลาเราสตาร์ทรถครั้งแรกเนี่ยครับมันจะเป็นเส้นนะครับเป็นเส้นวิ่งนะครับผมอ่าเป็นเส้นวิ่งเดี๋ยวผมจะเอาลงไว้ให้ดูภาพนะครับผมเป็นเส้นวิ่งก็สวยงามนะเป็นไฟครอบสีดำนะครับเป็นไฟโคมไฟโคมสีดำนะครับผมตัวมันก็จะเข้ากับตัวสีเทาสีดำตัดกับตัวรถนะครับผมบั้นท้ายตรงปลายท่อนะครับก็จะเป็นท่อเลขแปดนะครับผมเป็นท้ายท่อเลขแปดแล้วก็ทำเป็นสีดำนะครับหรือถ้าอยากได้เป็นสีสแตนเลสก็มีให้นะครับผม โอเคครับ ตัวนี้นะครับ ฟังก์ชันเขายังไม่หมดแค่นั้นนะ ฟังก์ชันของเจ้าตัวไทเทเนียมหรือว่า Ford เนี่ยครับมีให้ทุกรุ่นเลยในแอป Ford นั่นเองนะครับ เราสามารถสั่งสตาร์ทผ่านมือถือได้นะครับ ดูตำแหน่งรถยนต์จากมือถือเราได้นะครับผม เป็นข้อดีของ Ford เลยนะครับ ที่ให้ใช้แบบฟรีไม่ได้เสียตังค์นะครับแอป Ford เนี่ยครับ ถ้าเป็นของบางบางค่ายก็อาจจะเสียตังค่าบริการรายปีนะ แต่ของ Ford เขาให้ใช้ฟรีนะครับผมข้อดีของเขาเลยนะถ้าเป็นตัวไทเทเนียมเนี่ยครับเราสามารถดูไม่ว่าจะเป็นเปอร์เซ็นต์น้ำมันเครื่องก็ได้นะครับ เปอร์เซ็นต์น้ำมัน AdBlue อ่าเปอร์เซ็นต์น้ำยา AdBlue นะครับหรือน้ำอ่าลมยางเงี้ยเราสามารถดูจากแอปของ Ford ได้เลยนะครับ ผมถือว่าตอบโจทย์จริงๆนะครับ ใครที่อยากเป็นเจ้าของตัวนี้นะครับ ต้องเร็วนิดนึงนะครับ จองก่อนนะครับ ก่อนหมดนะครับ กับเก๋ครับ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ สี่ เก้า สี่ ห้า สาม สาม นะครับ ไทเทเนียม สี่คูณสี่ หนึ่งล้านเก้าแสนฟรีชุดแต่งนะครับผมหรือรับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่สิบแปด งวดอ่า ฝากไว้แค่นี้ครับ Ford อาร์ เอ พระรามห้า กับเก๋นะครับผม สวัสดีครับ